สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดยการ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer เบียร์ประกอบด้วยวัตถุดิบ สี่ อย่าง คือ น้ำ มอลต์ ฮอป และยีสต์ ตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องฮอปไป เลยคิดว่าในพอดแคสต์ตอนต่อไปจะพูดถึงเรื่องวัตถุดิบอีก สาม อย่างให้ครบ และตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องมอลต์กันครับ มอลต์กับคราฟต์เบียร์ขาดจากกันไม่ได้ เพราะมอลต์มีเอนไซม์ที่ใช้ในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล จากนั้นเราจึงสามารถสร้างน้ำตาลในโมเลกุลที่เราออกแบบหรือเรียกว่า wort เพื่อให้ยีสต์เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์อีกที มอลต์คือชื่อที่มาจากกระบวนการ malting process หรือการให้ความชื้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง รอจนเกิดราก แล้วนำไปอบ วัตถุดิบที่เราได้ยินบ่อยๆ คือมอลต์จากข้าวบาเล่ ที่มีทั้งแบบ สองแถวและหกแถว แต่วัตถุดิบอื่นก็สามารถเอามาทำเป็นมอลต์ได้เช่นกัน เช่น ข้าวไรย์หรือข้าวสาลี วัตถุประสงค์หลักในการทำ malting คือเป็นการเพิ่มเอนไซม์เข้าไปในข้าวบาเล่ เช่น เอนไซม์อัลฟาอะไมเลส เบต้าอะไมเลส เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล และแบ่งน้ำตาลเป็นโมเลกุลขนาดต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอน mashing ที่เราจะใช้อุณหภูมิและเวลาในการแบ่งขนาดของโมเลกุลน้ำตาล เช่น ถ้าเราต้องการเบียร์ที่เนื้อบาง ดื่มง่าย เราควร mashing ที่อุณหภูมิต่ำประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียส หรือถ้าเราต้องการให้เนื้อเบียร์หนา เราก็ควร mashing ที่อุณหภูมิ หกสิบหกถึงหกสิบแปด องศาเซลเซียส ไว้จะมาลงรายละเอียดในขั้นตอนต่อไปนะครับ กลับมาที่เรื่องมอลต์ก่อน การ malting ถ้าพูดภาษาที่เข้าใจง่ายๆ คือการใส่ความชื้นเข้าไปในมอลต์และทิ้งไว้จนมีรากงอกออกมา จากนั้นก็เอาไปผ่านลมร้อน อบให้ได้ความชื้นที่ต้องการ โดยที่ขั้นตอนหลักๆ จะมี สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอน steeping คือการให้ความชื้นกับบาเล่โดยการแช่น้ำจนท่วม และคอยดูปริมาณความชื้น โดยเราต้องการให้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ความชื้นเท่านี้จะกระตุ้นให้เอนไซม์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติไปกระตุ้น เอมบริโอ ให้ผลิตเอนไซม์ใหม่ และการ steeping จะสมบูรณ์เมื่อบาเล่ได้รับความชื้นเพียงพอในการก่อให้เกิดราก สอง ขั้นตอน germination คือการปล่อยให้บาเร่ได้รับความชื้นเพียงพอ โดยบาเล่จะมีการเปลี่ยนแปลงโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตจนก่อให้เกิดราก ขั้นตอนนี้จะใช้เวลา สี่ถึงห้า วัน สิ่งที่สำคัญในขั้นตอนนี้คือต้องคุมความชื้นและอุณหภูมิให้เหมาะสม ต้องมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก สร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการทำงาน สาม ขั้นตอน kilning คือการให้อากาศร้อนวิ่งผ่านเพื่อหยุดการ germination และทำให้สารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อการผลิตเบียร์ยังคงอยู่ ขั้นตอนนี้ต้องใช้อากาศร้อนไล่ความชื้นลงไปให้เหลือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีการใช้เวลาและอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ทั้งสามขั้นนี้คือกระบวนการหลักในการ malting แต่สำหรับ Special Malt หรือ Flavor Malt อาจต้องไปผ่านกระบวนการเพิ่มในการทำให้ได้สีและกลิ่นที่ต้องการ มอลต์ในวงการคราฟต์เบียร์นอกจากจะให้น้ำตาลแล้วยังให้สีและรสชาติในน้ำเบียร์ด้วย มอลต์ยังถูกแยกออกเป็น Base Malt และ Flavor Malt Base Malt คือมอลต์หลักในการสร้างน้ำตาลให้ wort และยังให้รสบิสกิต bready และ malty รวมทั้งความหวานที่หลงเหลืออยู่ในเบียร์ ปริมาณของ base malt มีส่วนในการกำหนดปริมาณของแอลกอฮอล์ในเบียร์ ส่วน Flavor Malt นั้นมีหลายชนิด โดยเป็นมอลต์ที่ผ่านขั้นตอนอื่นๆ เพื่อให้ได้กลิ่น รสชาติเสริม และสีของน้ำเบียร์ เช่นการใช้ caramel malt เพื่อให้กลิ่นคาราเมลใน ไอ พี เอ หรือการใช้ Carafa malt เพื่อให้สีเข้มและกลิ่นกาแฟในสเตาท์ ความสำคัญของมอลต์อีกข้อหนึ่ง คือเป็นตัวควบคุมฟอง ฟองในเบียร์เกิดจากโปรตีนที่มาจากมอลต์ การใช้มอลต์ที่สร้างโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยให้เกิดฟองที่สวยงาม เพื่อให้เบียร์ได้คุณภาพและความสดใหม่ การเก็บรักษามอลต์จึงเป็นอีกเรื่องที่สำคัญ เพราะอากาศแบบบ้านเราถ้าเก็บไม่ดีจะเกิดมอดได้ง่าย เราควรเก็บมอลต์ดังนี้ หนึ่ง เก็บในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส เพราะเป็นการป้องกันการมาอยู่อาศัยของแมลงชนิดต่างๆ สอง เก็บในที่ความชื้นต่ำ สาม ปิดปากถุงตอนเก็บทุกครั้ง สี่ อย่าวางชิดกำแพงหรือในที่อับ เพราะมอลต์ต้องการอากาศที่ถ่ายเท ห้า เก็บให้ห่างจากแสง หก เก็บในอุณหภูมิที่นิ่ง จากประสบการณ์ที่ผมได้เดินทางไปผลิตเบียร์จากโรงเบียร์หลายแห่ง คุณภาพของมอลต์เป็นอีกปัจจัยหลักจริงๆที่ทำให้เบียร์ออกมามีคุณภาพที่ดี มีหลายโรงที่เก็บมอลต์แบบไม่ได้มาตรฐาน ทำให้คุณภาพเบียร์ออกมาต่ำ ไม่สดใหม่ มีกลิ่นที่ไม่ต้องการ เลยทำให้ต้องย้ายการผลิตเบียร์ไปยังโรงที่มีการเก็บวัตถุดิบที่ดีกว่า โรงเบียร์ดีๆจะมีห้องเย็นไว้เก็บมอลต์โดยเฉพาะ โรงงานที่เราใช้ตอนนี้ก็เช่นกัน ถ้า home brewer ท่านไหนอยากหาโรงเบียร์เพื่อผลิตเบียร์สูตรที่เราสร้างออกมาด้วยความรัก อยากให้ดูด้วยว่าโรงที่เราไปคุยเก็บวัตถุดิบแบบไหน การผสมผสานในการใช้มอลต์เป็นการลองผิดลองถูก เหมือนการใช้วัตถุดิบแบบอื่นๆ มอลต์มีส่วนในการสร้างให้เบียร์ออกมามีเอกลักษณ์ และสร้างความแตกต่างอีกมากมายในคราฟต์เบียร์แต่ละชนิด หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่รักในการดื่มเบียร์และ home brewer ทุกท่านครับ สุดท้ายอยากขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่ไม่มีผลเสียต่อร่างกาย ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ